สวัสดีครับผู้ชมทั้งที่ติดตามทางช่อง YouTube นะครับผมจันทวีลายมือคือแผนที่นะครับก็เช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมานะครับแนะนำนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามนะครับเรื่องของการดูลายมือนะครับบางทีบางท่านเนี่ยครับอาจจะเป็นเรื่องเก่านะครับ บางทีบางท่านก็อาจจะเป็นเรื่องใหม่นะครับสำหรับการเพิ่มเพื่อนนะครับด้วยเบอร์โทรนะครับ ตรงนี้นะครับเวลาที่จะเจอปัญหามากๆเลยนะครับสำหรับเรื่องของการดูลายมือรูปแบบของระบบเมทริกซ์นะครับที่ของเรามีดูอยู่3รูปแบบนะครับก็คือนะครับ ดูแบบมาเจอตัวที่สำนักงานนะครับแล้วก็ ต้องการนะครับที่จะเพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรก็คือเราต้องการแอปพลิเคชัน LINE นั่นเองนะครับ LINE คือตัวไหนนะครับคือตัวสีเขียวด้านบนนะครับปุ่มสีเขียวด้านบนนะครับนี่นะครับด้านบนขวามือนะครับเห็นไหมครับตรงนี้ถือ แอปพลิเคชัน LINE นะครับแต่สำหรับอาจจะเป็นเรื่องเก่านะครับสำหรับท่านที่เก่งเรื่องของมือถืออยู่แล้วนะครับแต่ยังมีมากมายนะครับที่ เจอกับประสบการณ์เลยนะครับสำหรับผู้ที่ เพิ่มนะครับ LINE ไม่เป็นนะครับในส่วนนี้ก็คือจะเป็นการแนะนำนะครับเพราะว่ามันการสื่อสารกันไม่ได้บางทีบางท่านเนี่ยนะครับเข้าใจว่าโทรมานะครับก็ใช้เบอร์โทรอย่างเดียวนะครับเหมือนว่าลักษณะว่าเบอร์โทรอย่างเดียวแล้วก็จะติดต่อนะครับโทรมาแบบนี้แล้วมันจะเด้งเองนะครับอันนี้จะยากนะครับสำหรับตรงนี้นะทีนี้ก็จะมาแนะนำสำหรับผู้ที่ ทำให้เป็นนะครับหรือยังไม่เข้าใจแล้วกันนะครับ ถือว่าขั้นตอนนะครับในการเพิ่มเพื่อนในเบอร์โทรที่จะบางทีบางท่านเนี่ยต้องการติดต่อนะครับที่จะดูดวงทางไลน์ บางทีทำไม่เป็นบางทีลูกหลานไม่อยู่นะครับหรือลูกๆหลานๆเนี่ยไม่ได้ทำให้อย่างนะครับแต่มีมือถือสักอันนึงเนี่ยนะครับแต่ว่ามันทำไม่เป็นนะครับว่าจะทำยังไงนะครับอันนี้จะเป็นเบื้องต้นนะครับ ทีนี้ที่ผมบอกนะครับการดูมีอยู่3รูปแบบมาที่สำนักงาน 90% อันนี้ถือว่าเหมาะสำหรับท่านที่นะ จะลงทุนหรือมีความเสี่ยงอันนี้มาที่สำนักงานวัดมือพิมพ์มือแต่ถ้าเกิดท่านใดที่อยู่ เหนืออีสานใต้นะครับตัวนี้นะครับเหนืออีสานใต้หรือเป็น ในกลุ่มของสปป.ลาวนะครับหรือเมียนมาแล้วก็ กัมพูชานะครับที่ติดตามนะครับตัวนี้ถือว่า แล้วก็แล้วแต่ส่วนที่ต่างประเทศได้มีปัญหาอยู่แล้วครับจะแถบโซนอเมริกา ระดับไปต่างประเทศได้เนี่ยท่านก็คงเรียกเป็นอันนี้ไม่ ได้ซีเรียสนะครับตัวนี้ถือว่าท่านเป็นอยู่แล้วแต่ส่วนมากที่เจอก็คือ คนที่ใช้คำว่า ยุค 90 แล้วกันนะครับแต่ยุค 90 เนี่ยจะใช้โทรศัพท์ไม่ค่อยเก่งนะใช้ว่าจะคลิปนี้ก็เลยจะแนะนำนะครับว่าเพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรนะจากให้เป็นแอปพลิเคชัน LINE เนี่ยเพิ่มทาง LINE เนี่ยด้วยเบอร์โทรทำยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับสังเกตนะครับปุ่มสีเขียวด้านบนขวามือนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นปุ่ม LINE นั่นเองนะครับ เมื่ออันดับแรกก็คือขาดอินเทอร์เน็ตไม่ได้นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าต้องมีอินเทอร์เน็ตนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นมีอินเทอร์เน็ตก่อน นะครับมันถึงจะได้นะครับ พอมีอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยนะครับพอนี้มีเน็ตเรียบร้อยหรือบางทีบางท่านเนี่ยนะครับอาจจะไม่มีเน็ตแต่ข้างบ้านมี Wi-Fi นะครับก็ขอเข้าได้นะครับตรงนี้นะครับแค่เพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรนะ อันดับแรกนะครับจิ้มไปที่ปุ่ม สีเขียวด้านบนนะครับ ตัวนี้นะครับผมจะจิ้มตามนี้เลยเห็นไหมครับ พอทีนี้พอคุณเข้ามาในหน้าหลักนะครับ ตัวนี้นะครับ ปุ่มของมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยตัวแบบนี้นะต่อมานะครับทีนี้ผมขอคลิกโทรศัพท์แล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับเพราะมันมองไม่เห็นนะ สังเกตนะครับตรง ด้านล่างนะครับ มันจะมีคำว่าหน้าหลักอยู่เห็นไหมครับ หน้าหลักคือปุ่มซ้ายมือด้านล่างนะครับ ตรงที่ไอ้ตัวเลขมันวิ่งไปจะชนมันนะครับนะครับ ตัวเลขที่มันจะช่วงวิ่งไปชนมันนะครับเนี่ยที่เครื่องหมายสีชมพู อยู่ใกล้ๆเลข99เนี่ยครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จิ้มหน้าหลักเข้าไปปั๊บเข้าไปเห็นไหมครับ พอมีหน้าหลักเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เข้ามาหน้าหลักแล้ว ทีนี้มันจะมีขวามือด้านบนนะครับไอ้ตรงที่เป็นฟันเฟืองด้านบนนะครับ บนหัวผมนะครับ ตรงนี้มันจะมีรูปเหมือนรูปหัวคนที่กำลังถ่ายบัตรประชาชนนะครับไม่มีเครื่องหมายบวกอยู่นะครับจิ้มมันเข้าไป เห็นไหมครับ พอจิ้มเข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้มันจะมี3สัญลักษณ์มีเครื่องหมายบวกนะครับ ตัวนี้มีเครื่องหมายบวกอันนึงนะครับ แล้วก็เป็นตาเขาเรียกว่า QR code เขียนว่า QR code อันนึง แล้วก็มีคำว่าค้นหาอีกอันหนึ่งนะครับ ตัวนี้สามารถกดไปที่ค้นหาได้เลยเห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ พอใส่คำว่าค้นหาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เห็นไหมครับพอคลิกโทรศัพท์กลับมานะครับ ทีนี้มันจะมีไอ้ด้านบนนะค้นหาเพื่อนเห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ จุดเขียวๆมันจะบอกว่า Line ID Line นะครับ อันนี้นะครับผมใส่ไปทั้ง2ตัวเลยก็คือสังเกตตัวหนังสือ ที่วิ่งนะครับ สีเหลืองๆนะครับ ที่วิ่งหน้าจอเนี่ยครับ ผมจะใส่คำว่า ID Line นะครับ ID Line บางทีอาจจะอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับ แต่ยังไงก็ตามมั่วไปเลยนะครับ สามารถใส่เลขเข้าไปนะครับ ทีนี้ใส่ เลือกเป็นตัวเลขนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวเลขมันจะสามารถเปลี่ยนได้นะครับ 0 8 5 0 5 5 0 4 2 3 เห็นไหมครับ ตัวนี้พอเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถกดตรงแว่นขยายได้เลยนะครับ ตรงขวามือถัดมานะครับ จะมีลูกกลมๆเป็นแว่นนะครับ ตรงนี้ก็กดแว่นขยาย ทีนี้มันก็จะเพิ่ม นะครับ ผมเข้าไปนะครับ ตรงนี้เราก็กดคำว่าแชท นั่นเองนะครับ ลอง search ดูซิมันมีไหมนะครับ ตรงนี้ไม่มีเพราะมันเป็นเครื่องผมเองนะครับ ตรงนี้นะสมมติผมจะยกตัวอย่างนะครับ ตรงนี้พอใส่เบอร์โทรเข้าไปเอาไปว่านะครับมันเดี๋ยวมันจะไปโดนท่านอื่นนะครับ อันนี้แค่แนะนำนะครับ เป็นลักษณะใส่เบอร์โทรเข้าไปแค่นี้นะครับ 0 8 5 0 5 5 0 5 5นะฮะ0 5 5 0 4 2 3 แค่นี้เองนะครับ ตัวนี้ก็กดที่แว่นขยายแล้วก็กดแชทแล้วก็ส่ง มาให้ผมได้เลยนะครับ หรือบางทีท่านต่างๆอาจจะงงนะครับ ทีนี้หรือคุณจะเปลี่ยนไปที่ ปุ่มสีเขียวให้มันอยู่ที่เบอร์โทรเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ก็ได้นะครับ ถ้าผ่านอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกตัวนี้ไอ้บวก66อะไรไปสนใจมันนะครับ ทีนี้เราใส่ตัวเลขเข้าไปเลยที่สีเขียวกับพิบพิบพิบนะครับ แบบนี้0 8 5 0 5 5 0 423แล้วก็กดแว่นขยายได้เลยเห็นไหมครับแว่นขยายที่ขวามือมันนะครับเห็นไหมนะครับแว่นขยายที่เนี่ยสีเขียววิ่งไปหาเนี่ยนะครับเห็นไหมนะครับแว่นขยายที่เป็นวงกลมนะครับแล้วก็กดทีนี้รูปผมก็จะขึ้นแล้วนะครับทีนี้ก็กดเพิ่มเพื่อนได้เลยแล้วก็เขียนว่าเพิ่มเพื่อนเรากดซ้ำไปที่เพิ่มเพื่อนหลังจากนั้นทุกอย่างก็จะเข้ามาหน้าหลักได้เลยนั่นเองนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ สำหรับท่านที่นะครับ ยังงงกับการเพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรอยู่นะครับเพราะว่าผมจะพูดบ่อยมากนะครับเรื่องของการเพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรแล้วหลังจากนั้นโปรไฟล์มันก็จะขึ้นหน้าตาผมแบบนี้เห็นไหมครับตัวนี้นะ มันจะเป็นรูปหน้าตาแบบนี้นี่คือของแท้นะครับเป็นแบบนี้นะ ภาพอาจจะหล่อไปหน่อยนะแต่ตรงนี้คนตัวจริงค่อนข้างที่จะ ไม่เหมือนภาพนะครับตัวนี้ก็ไม่เป็นไรนะในส่วนนี้อย่าไปซีเรียสเรื่องภาพนะครับบางทีตัวจริงมันจะอ้วนไปนะครับ ตรงนี้นะครับถือว่าน่าจะเข้าใจนะครับสำหรับเรื่องของ Application Line นะครับทวนอีกครั้งหนึ่งก็คือด้านบนนะครับ ลูกศรเครื่องหมาย Line นะครับสีเขียวนะครับบนจอนะครับขวามือด้านบนจอนะครับกดจิ้มไปเลยเห็นไหมครับตัวนี้ก็พอหลังจากนั้นแล้วนะครับเมื่อจิ้มไปเรียบร้อยทีนี้ด้านบนสุดนะครับมันก็จะมีรูปหัวน็อตเห็นไหมครับแล้วก็รูประฆังนะครับแล้วก็รูปคนนะครับเหมือนคนแล้วเปลี่ยนเครื่องหมายบวกอันนั้นก็คือเราให้เราสามารถนะครับไปเพิ่มเพื่อนได้เบอร์โทรแต่บางทีบางท่านสมมติว่าเข้าไปมันดันเป็นหน้านี้เห็นไหมครับหน้าตัวเลขแบบนี้เราก็ไปเคลียร์ที่หน้าหลักก่อนนะครับให้มันไปที่หน้าหลักย้ำนะครับเห็นไหมครับตัวนี้ให้มันไปที่หน้าหลักคือตัวซ้ายมือที่ตัวหนังสือสีเหลืองเราลองวิ่งเข้าไปชนนะครับเขียนว่าหน้าหลักเราก็กดไปที่หน้าหลักได้เลยเห็นไหมครับตัวนี้นะครับกดไปที่หน้าหลักแล้วทีนี้มันก็จะมีหัวน็อตนะครับอันนี้เป็นการขวางโทรศัพท์นะครับเพราะตัวเลขมันวิ่งไปบังนะเมื่อกี้นะครับไอ้ตัวเลขมันวิ่งบังโอ้ต้องคลิกนะครับตรงนี้ นะครับตรงนี้ถือว่าเป็นหัวน็อตนะครับแล้วก็มีรูปคนนะครับแต่เป็นรูปคนรูประฆัง3ตัวมุมขวาสุดเลยนะครับโดยแถบสีขาวๆนะครับ จิ้มมันเข้าไปเห็นไหมครับ พอจิ้มเข้าไปเสร็จทีนี้ก็มีแว่น คำว่าค้นหาอยู่นะครับมาจิ้มมันเข้าไปอีกเห็นไหมครับทีนี้ตรงนี้สีล้นผมจะตั้งมันขึ้นมานะตรงนี้นะครับทีนี้ให้เลือกว่าเราจะใส่อะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องใส่2อย่างนะครับใส่อันเดียวก็ได้นะครับถ้าเราไม่ถนัดนะครับอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยชัดเจนนะเอาเป็นว่าก็ไปจิ้มปุ่มสีเขียวมาที่หมายเลขโทรศัพท์จะเอามือไปจิ้มมันนะครับหลังจากนั้นเส้นสีเขียวจะกระพริบนะครับกระพริบก็ใส่เบอร์โทรเข้าไป 0850550423เนี่ยครับตัวเลขก็ตามนั้นเลยตามนะครับตัวเลขที่ในตัวเหลืองๆวิ่งหน้าจอนั่นแหละนะครับตัวนี้แล้วก็หลังจากนั้นก็กด ขวามือถัดมาก็คือมันเป็นรูปกลมๆนะครับตัวนี้กดจิ้มไปแล้วทีนี้ก็เป็นชื่อ นะครับก็จะขึ้นผมเลยนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับอันนี้นะครับถือว่านะข้อมูลนี้นะถือว่าเป็นข้อมูล <laughs> สำหรับท่านที่เล่นเป็นอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าอาจารย์เอามาออกทำไมนะครับตรงนี้นะแต่ที่นี้ด้วยประสบการณ์นะครับที่เห็นเนี่ยที่ทำเนี่ยทุกวันเนี่ยนะครับจะเจอมากที่สุดก็คือเพิ่ม ไม่เป็นอยากดูแต่ทำโทรศัพท์ไม่เป็น คือลูกซื้อมาให้อยากดูลายมือสักครั้งหนึ่งนะครับจะทำยังไงนะครับตรงนี้ก็เพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรแบบนี้แล้วนะครับหลังจากนั้นเดี๋ยวขั้นตอนต่อมาผมก็จะสอนนะครับว่ามันควรทำอะไรบ้างยังไงนะครับตรงนี้ นะครับก็คงไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับสำหรับ แอป สำหรับคลิปนี้นะก็ถือว่าการเพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรที่เราจะดูดวงนะครับผ่านไลน์เนี่ยแล้วทำยังไงกันนั่นเองนะครับก็คงไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามที่สละเวลานะครับในที่นี้ให้การติดตามนะครับถือว่าท่านที่ รู้อยู่แล้วนะครับก็คงจะเลื่อนผ่านแต่มันก็มีประโยชน์สำหรับหลายๆท่านเลยนะครับที่ ได้ต้องแนะนำทุกๆวันนะครับว่าต้องเพิ่มแบบนี้แบบนี้นะครับบางทีมันไม่มองไม่เห็นหน้ากันก็เลยคิดได้ว่าทำเป็นคลิปดีกว่านะครับเราจะได้รู้นะครับว่าการที่จะดูลายมือผ่านไลน์เนี่ยทำยังไงนะครับตรงนี้นะ ถือว่าก็ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับประมาณนี้สำหรับขอบคุณ สำหรับการติดตามนะครับขอบคุณมากๆครับ